สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหน่วยของรู้จักน้ำดินหิน น้ำดินและหินเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะเป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ น้ำมีลักษณะเป็นของเหลวไม่มีสีสามารถนำมาดื่มและใช้ชำระล้างสิ่งสกปรกได้นะคะ ดินมีลักษณะนิ่ม สีดำหรือสีน้ำตาล ดินสามารถนำมาใช้ปลูกพืช ผักผลไม้ หินมีลักษณะแข็ง มีสีเทานำมาใช้เป็นวัสดุในการสร้างอาคารถนนหรือว่าบ้านเรือนได้นะคะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ น้ำดินหินไปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆไปเรียนกันต่อในแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งวันนี้นะคะให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวขึ้นมานะคะ วันนี้นะคะเด็กๆเปิดหนังสือไปในหน้าที่ยี่สิบเจ็ด เราจะเรียนกันในหน่วยที่รู้จักน้ำดินหิน ธรรมชาติของเรานะคะ อ่าเมื่อเด็กๆได้ฟังคลิปที่คุณครูบอกไปแล้วเราจะมาสนทนาจากภาพแล้วขีดเส้นทับ ภาพธรรมชาติที่ดูแล้วรู้สึกชอบมากที่สุดพร้อมบอกเหตุผลนะคะ ภาพแรกเป็นภาพน้ำนะคะ water water ก็คือแม่น้ำนะคะลูกหรือว่าน้ำที่เราใช้ดื่มใช้กินอุปโภคบริโภคนั่นเอง ดิน soil เอาไว้สำหรับปลูกพืชผักผลไม้นะคะอ่าสามารถเก็บพืชผักผลไม้มารับประทานได้ประโยชน์ของดินก็จะไว้สำหรับปลูกพืชผักผลไม้นั่นเอง ต่อไปหิน rock หิน ประโยชน์ของหินก็คือสามารถนำมาสร้างอะไรคะถนน อ่าสร้างบ้าน แล้วก็สร้างอาคารบ้านเรือนต่างๆใช่ไหมคะ อ่าตึกก็สร้างได้นะคะใช้หินในการสร้าง หินก็จะมีตามธรรมชาติเลยอย่างในรูปภาพก็จะเป็นหินที่อยู่ตามแม่น้ำลำธารนะคะลูกมันก็จะเป็นก้อนใหญ่ๆหน่อยนะคะส่วนหินที่เอามาสร้างบ้านจะเป็นก้อนเล็กๆสีเทาๆนะคะลูก เขาให้เด็กๆขีดทับภาพธรรมชาติที่ดูแล้วรู้สึกชอบมากที่สุดเด็กๆชอบภาพไหนเอ่ย อ่าเด็กๆชอบภาพไหนเด็กๆก็ลองเช็คถูกลงไปเลยนะคะแล้วก็ พูดถึงความรู้สึกที่เด็กรู้สึกชอบให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยนะคะ อย่างคุณครูเนี่ยคุณครูชอบภาพก็คือภาพแม่น้ำคุณครูก็จะเช็คถูกลงไปเลยก็คือน้ำใช่ไหมคะ เหตุผลที่ชอบแม่น้ำก็คือแม่น้ำเนี่ย เป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยสำหรับคุณครูใช่ไหมคะคุณครูชอบอาบน้ำใช้น้ำดื่มแล้วก็ใช้น้ำรดน้ำต้นไม้ต่างๆน้ำเนี่ยอยู่กับน้ำแล้วรู้สึกเย็นสบายด้วยนะคะคุณครูจึงชอบ อ่ะให้เด็กๆลองไปฝึกทำกันเลยนะคะ ค่ะให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนพัฒนาคณิตศาสตร์ขึ้นมานะคะ วันนี้เด็กๆเปิดหนังสือ หน้าที่สามสิบค่ะ เขาให้เด็กๆนับและเขียนจำนวนที่ถูกต้องลงในช่องที่กำหนดให้นะคะะเดี๋ยวเรามานับจำนวนพร้อมๆกันเลยนะคะในภาพแรกเป็นภาพอะไรคะลูกบอลใช่ไหมคะมีเท่าไหร่เอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมีเจ็ดลูกเราก็เขียนเลขเจ็ดลงไปถ้าเด็กๆเขียนไม่ได้ก็ขอคุณพ่อคุณแม่ช่วยจับมือเขียนด้วยนะคะ ต่อไปเรามานับจำนวนกบนะคะหนึ่ง สอง สาม มีสามตัวเราก็เขียนเลขสามลงไปในช่อง อ่าสุนัขนอนอยู่กี่ตัวคะ อ่าหนึ่งตัวก็เขียนเลขหนึ่งลงไป ต่อไปแมวค่ะ แมวมีกี่ตัวคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวค่ะ เขียนเลขแปดลงไปเลยนะคะ และปลาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตัวเราก็เขียนเลขเก้าลงไปเลยแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆลองไปฝึกนับและเขียนลงไปเลยค่ะ ถ้าเด็กๆเขียนไม่ได้ก็ขอผู้ปกครองช่วยเด็กๆจับมือหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะสำหรับใบงานศิลปะของเราวันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆโยงนะคะจับคู่ภาพกับคำให้ถูกต้องนะคะ จากเมื่อกี้ที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ดินแล้วก็ น้ำแล้วก็หินใช่ไหมคะ ในรูปภาพก็จะเป็นรูปภาพหิน มี แล้วก็อะไรคะลูกมีหินมีดินแล้วก็มีทรายใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนคำศัพท์ก่อนนะคะ ดิน soil ทรายก็คือ sand หินก็คือ rock ให้เด็กๆจับคู่ ภาพแรกเป็นก้อนหิน จับคู่ไปตรงไหนคะ ตรงนี้ค่ะ หิน rock ลงมาข้างล่าง ต่อไป อันนี้รูปอะไรคะ อ่า ดินนั่นเอง ก็จับคู่ไปหาคำว่าดินข้างบนนี่เลยนะคะ soil แล้วก็ทราย กองทราย นี่ค่ะคำสุดท้าย อ่า เด็กๆลองไปจับคู่ดูเลยนะคะ ไม่ยากเลยวันนี้นะคะ ลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ